รีวิวเครื่องปั่นสุญญากาศเพื่อการพาณิชย์ มัลติฟังก์ชัน ใช้ปั่นขายในร้านก็ได้ ใช้ในบ้านก็ดีครับ ยี่ห้อแห่งเสียงหัวเราะและความสุข เลอเฮอเฮอ ใครได้ใช้แล้วมีความสุขและมีเสียงหัวเราะเหมือนชื่อของยี่ห้อเลยครับ นี่เป็นปรัชญาการตั้งชื่อของผู้ผลิตยี่ห้อนี้ครับ สเปคของเครื่องรุ่นนี้ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที มอเตอร์เป็น type commercial นะครับ มีความทนทานสูง ดูง่ายๆครับ มอเตอร์จะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นที่ใช้ในบ้าน ขดลวดของมอเตอร์ทำด้วยทองแดงแท้นะครับ ไม่มีส่วนผสมของอลูมิเนียม ปัจจุบันมีมอเตอร์หลายรุ่นหลายยี่ห้อนำอลูมิเนียมมาผสมกับทองแดง เพื่อลดต้นทุนการผลิต ซึ่งประสิทธิภาพของมอเตอร์ที่ทำด้วยขดลวดทองแดงล้วน มีประสิทธิภาพเหนือกว่า เช่น การเหนี่ยวนำไฟฟ้าดีกว่า กำลังปั่นไม่ตก มีความทนทานมากกว่าครับ มอเตอร์ของรุ่นนี้มีพัดลมระบายความร้อนถึงสองตัวด้วยกัน ตัวแรกอยู่ด้านบน ตัวที่สองอยู่ด้านล่างครับ ทำให้ระบายความร้อนได้ดีกว่า เครื่องปั่นรุ่นนี้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ จึงมีมอเตอร์ดูดอากาศเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ ทำให้ในโถปั่นเป็นสูญญากาศติดลบถึง แปดสิบ เค พี เอ ช่วยรักษาวิตามินและเอนไซม์ในกรณีที่เรานำไปปั่นผักผลไม้ รักษาคุณค่าอาหารได้ดีกว่าการปั่นธรรมดาถึง สอง เท่า ฟองน้อยกว่า ดื่มแล้วท้องไม่อืดหรืออึดอัด และมีรสชาติที่อร่อยกว่า ช่วงท้ายคลิปผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับ มิติของตัวเครื่องกว้าง ยี่สิบสองจุดสอง เซนติเมตร ลึก ยี่สิบหกจุดเจ็ด เซนติเมตร สูง สี่สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก แปดจุดสี่ กิโลกรัม มีฝาครอบกล่องกันเสียง ความดังของเครื่องขณะทำงานอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เดซิเบล เท่านั้นเองครับ ไม่รบกวนลูกค้าในร้าน หรือเพื่อนบ้านขณะใช้งาน วัสดุทำด้วยโพลีคาร์บอเนต หนาถึง เจ็ด มิล ใส แข็งแรง หนาจริงครับ เปิดปิดนี่เสียงดังตึ๊บๆเลยครับ ฝาปิดของกล่องเก็บเสียงทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์ เมื่อยกฝาครอบกันเสียง เครื่องจะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อปิดฝา เครื่องจะทำงานต่อจากขั้นตอนที่ค้างไว้จนเสร็จสิ้นการทำงานครับ ฝาครอบกล่องกันเสียง สามารถถอดออกได้ง่าย สะดวกในการทำความสะอาดและเก็บรักษา หรือในกรณีที่ต้องส่งมอเตอร์มาตรวจเช็ค โถปั่นขนาด สอง ลิตร ความจุสูงสุด หนึ่งจุดสอง ลิตร ทำด้วยวัสดุ บี พี เอ Free ปลอดสารก่อมะเร็งครับ โถปั่นมัลติฟังก์ชัน ใช้งานได้ทั้งปั่นระบบสูญญากาศและระบบธรรมดา หนาแข็งแรงครับ ใบมีดของโถปั่นทื่อไม่คม ทำด้วยเหล็กกล้า เพิ่มความแข็งถึง สิบ ขั้นตอนด้วยกัน เพิ่มความหนาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หล่อเป็นชิ้นเดียวกันครับ ไม่มีส่วนที่คม ไม่เกิดอาการบาดเจ็บ ในกรณีที่ต้องสัมผัสโดยตรง ให้ประสิทธิภาพสูง อายุการใช้งานยาวนาน เฟืองขับใบมีด หรือทั่วไปเรียกว่าเฟืองเห็ด หรือเฟืองดอกเห็ด ทำด้วยโลหะ ฐานวางโถปั่น ทำด้วยยาง ถอดออกง่าย สะดวกในการทำความสะอาดครับ แผงควบคุมการทำงานขนาดใหญ่ ทำมุมลาดเอียง สี่สิบห้า องศา สะดวกในการใช้งานและมีความสวยงาม ปุ่มต่างๆ ขนาดกำลังดี กันน้ำได้ในกรณีใช้งานปกติ จอ แอล ซี ดี แสดงสถานะการใช้งาน มีปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มลดเวลาในการปั่น ตั้งเวลาการปั่นสูงสุด สาม นาที ปุ่มเพิ่มและลดรอบการปั่น มีทั้งหมด สิบ สปีดด้วยกันครับ ปุ่มปั่นแบบกระตุกหรือปุ่มปั่นแบบสะดุ้ง ปุ่มเซตตั้งค่าการปั่น และปุ่มโอเค บันทึกการตั้งค่า หมายเลขหนึ่งคือปุ่มสูญญากาศ หมายเลขสองถึงหมายเลขเจ็ดคือโปรแกรมการปั่นทั้งหมด หก โปรแกรม เป็นโปรแกรมที่ตั้งค่ามาจากโรงงาน สามารถปรับเปลี่ยนได้เอง แต่ละโปรแกรมกำหนดการทำงานได้ถึง สิบ ขั้นตอนด้วยกัน สำหรับวิธีการใช้งานปุ่มต่างๆ ผมจะทำคลิปโดยละเอียดอีกทีครับ ฐานของมอเตอร์มีขนาดใหญ่ มั่นคง แข็งแรง ด้านใต้ของมอเตอร์ มีแผ่นยางสำหรับกันรอยลดแรงสั่นสะเทือน ตัวฐานวางบนพื้นโต๊ะแบบเต็มพื้นที่มีความมั่นคงในการใช้งาน มีที่จับสำหรับเคลื่อนย้ายครับ เปรียบเทียบกันปั่นระบบสูญญากาศกับระบบธรรมดานะครับ เครื่องฝั่งนี้จะเป็นระบบสูญญากาศ เครื่องฝั่งนี้จะปั่นในระบบธรรมดา ผมเตรียมผักกับน้ำไว้ในปริมาณที่เท่ากัน สำหรับเครื่องนี้ต้องกดให้ดูดอากาศก่อนนะครับ ในโถปั่นเป็นสุญญากาศแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้ เครื่องที่เป็นสุญญากาศเราต้องเปิดให้อากาศเข้าในโถก่อนนะครับ การปั่นในระบบสุญญากาศเนี่ยฟองน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนการปั่นในระบบธรรมดาเนี่ยฟองนี้เยอะมากครับ แล้วด้านล่างเนี่ยเริ่มแยกชั้นแล้วนะครับ จากการศึกษานะครับ การปั่นด้วยระบบสุญญากาศเนี่ยคุณค่าอาหารจะดีกว่า สอง เท่า ดื่มแล้วท้องไม่อืด เนื่องจากฟองน้อยกว่านั่นเองครับ ปั่นมะเขือเทศด้วยระบบสุญญากาศนะครับ ระบบธรรมดานะครับ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับ ปั่นระบบสุญญากาศในมะเขือเทศนี่แทบไม่มีฟองเลยนะครับ ระบบธรรมดานี่ฟองเยอะมากแล้วสีจะซีดกว่าอย่างเห็นได้ชัด อันนี้แสดงให้เห็นว่าสารอาหารเนี่ยครับปั่นในระบบสุญญากาศดีกว่าครับ ตามผลการศึกษาของประเทศเกาหลีเลยครับ และเมื่อตั้งทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ปั่นธรรมดานี่เริ่มแยกชั้นแล้วนะครับ ส่วนการปั่นด้วยสุญญากาศ ยัง ไม่แยกชั้นครับ ลองปั่นเครื่องดื่มดูนะครับ ความเนียน อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะ เครื่องนี้เหมาะมากนะครับสำหรับท่านที่ต้องการคุณภาพที่ดีกว่าและแน่นอนครับบริการครบจบในที่เดียวขายซ่อมเคลมและอะไหล่ต้องที่ Juicer Club สวัสดีครับ